สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับตัวอย่างการใช้คำถามในการขายตัวอย่างที่2ค่ะ เราสามารถใช้คำถามอะไรเพิ่มเติมได้จากนี้ไปฟังกันเลยค่ะ
ถามให้เลือกแค่2ทาง เทคนิคของการเป็นนักขายเวลาเราถามลูกค้าค่ะเราให้ลูกค้าเลือกแค่2ทางเนี่ยคือใช้คำว่าระหว่าง A กับ B พี่เลือกอะไรนะคะซึ่งสุดท้ายเนี่ยคำตอบของลูกค้านะคะไม่ว่าลูกค้าเลือกทางไหนก็จะมาทางเราหรือเรารู้แล้วว่าคำตอบเนี้ยยังไงลูกค้าต้องเลือกมาทางเราแน่นอนเพราะฉะนั้นเทคนิคการใช้คำถามนี้ค่ะเป็นการชี้นำให้เขาเลือกในสิ่งที่ดีกว่าและต้องมาทางเราเช่น พี่คะในวันที่ป่วยหนักค่ารักษาหลักล้านระหว่างพี่จ่ายเองกับมีคนจ่ายให้พี่ว่าไหนดีกว่ากันคะ เนี่ยมันเป็นคำถามที่มันบังคับตอบอะลูกค้ายังไงคงไม่ตอบว่าพี่ว่าพี่จ่ายเองล้านนึงดีกว่านึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นพอลูกค้าบอกว่ามีคนจ่ายให้ก็ดีหมายความว่าเราปิดการขายก็ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่คะวันนี้ถ้าพี่อยากให้มีคนจ่ายให้อะ พี่แค่เลือกพี่จะซื้อประกันกับอลิอันแค่ปีละ 30,000 แต่เกิดอะไรขึ้น3 ล้านอลิอันจ่ายให้หมดเลยค่ะอันนี้คือวิธีการ ให้ลูกค้าเลือก2ทางหรือคุณลูกค้าคะในวันที่ลูกป่วยนะคะระหว่างโรงพยาบาลรัฐบาลกับโรงพยาบาลเอกชนลูกค้าอยากพาลูกไปไหนคะ แบบนี้ก็ได้หรือ พี่คะในวันที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วพี่ต้องจากโลกใบนี้ไป พี่คิดว่าเงินที่ทิ้งไว้ให้คนข้างหลังอะค่ะระหว่าง3 ล้านหรือ5 ล้านอันไหนดีกว่ากันคะ แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นในการให้ทางเลือกแค่2ทางกับลูกค้าซึ่งเขาเรียกเป็นทางที่1เรารู้ว่าลูกค้าจะต้องเลือกทางที่เราชี้นำกับอันที่2อะค่ะไม่ว่าลูกค้าจะเลือกอะไรนั่นก็คือเขา มาทางเราอันนี้คือลักษณะของการทำให้เลือก2ทางฉะนั้นเวลาพี่ขวัญถามก็คือก็จะถามประมาณนี้ค่ะวันนี้ถ้าในวันที่พี่เกษียณนะคะระหว่างเกษียณแล้ว มีเงินไม่พอใช้ กับเกษียณแล้วมีเงินเหลือใช้พี่อยากมีชีวิตแบบไหนคะ อันนี้ก็ได้ถามง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นบางทีแทนที่เราจะไปใช้ประโยคบอกเล่าว่าพี่คะแก่ตัวมาเนี่ยพี่ต้องมีเงินนะคะพี่ต้องมีเงินเลี้ยงดูตัวเองนะคะพี่รู้ไหมคะว่าถ้าแก่ตัวแล้วพี่ไม่มีเงินเนี่ยพี่จะเดือดร้อนมากเลยนะคะมีค่าใช้จ่ายนั่นนี่โน่นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการใช้ประโยคบอกเล่าอะค่ะโดยเฉพาะเวลาเราไปเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่อะ แล้วเราเด็กกว่าการใช้ประโยคบอกเล่ามันเหมือนกับเราไปสอนเขาเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบแต่ถ้าเราใช้คำถาม เราถามให้เขาคิดชีวิตเขาเองถ้าเขาคิดได้เขาซื้อก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับเขาถ้าเราถามเสร็จเขาไม่สนใจหรือเขารู้สึกเฉยๆเขาไม่ซื้อไม่ซื้อก็จบก็เรื่องของเขาเราก็แค่ไปคุยกับคนใหม่
พวกเราจะเห็นว่าเทคนิคการใช้คำถามในตัวอย่างที่2เนี่ยนั่นคือให้ลูกค้าเลือก2ทาง แต่ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกทางไหนสุดท้ายก็จะกลายเป็นตัดสินใจซื้อกับเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นลองเอาตัวอย่างคำถามเนี้ยไปลองฝึกใช้ในการขายดูนะคะ